นายกไปพูดเรื่องวิสัยทัศน์ประเทศไทยในโลกใหม่นะครับให้สัมภาษณ์หลายเรื่องตอนหนึ่งพูดถึงความรู้สึกที่เข้ามาเป็นนายกทำงานครบ1เดือนบอกพยายามบรรลุเป้าหมายทุกอย่างที่คาดการเอาไว้เนื่องจากบอกกับตัวเองว่ามีเวลาแค่4เดือนในการบริหารราชการแผ่นดินก่อนที่จะเข้ามาก็คงจะเห็นว่าพวกตนก็เร่งนั่งประชุมกับทีมงานตั้งกรอบการทำงานเอาไว้ว่าเป็น4เดือนที่จะทำงานอย่างเดียวสิ่งที่ทำได้ก็ต้องเร่งทำสิ่งใดที่ทำไม่ได้ต้องรอรัฐบาลใหม่ก็ต้องมุ่งเน้นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจแบบ Quick Win จึงเป็นที่มาของแนวนโยบาย Quick Big Win ในการแก้ไขปัญหาความมั่นคงที่เรามีประเด็นอยู่กับเพื่อนบ้านก็ต้องเร่งฟื้นฟูเยียวยาประชาชนที่รับความเสียหายจากความขัดแย้งการปะทะและก็ภัยธรรมชาติส่วนที่มีการตั้งคำถามว่าจะเป็นรัฐบาล4เดือนจริงหรือไม่หรือจะเร็วกว่านั้นหรือจะยืดออกไปกว่านั้นนายกบอกบริบท4เดือนเป็นสิ่งที่เรามีสัญญาไว้กับทาง MOA ทางพรรคประชาชนนะครับลงนามเอาไว้การที่ตนได้มาเป็นรัฐบาลมีการพูดคุยกับพรรคประชาชนว่าเข้ามาด้วยสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนั้นการยุบสภาเลือกตั้งใหม่คืนอำนาจน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแต่ว่าจำได้ว่าตอนนั้นแม้แต่พรรคที่เป็นรัฐบาลอยู่ก็ยังมีประเด็นข้อสงสัยว่ารักษาการนายกจะมีอำนาจยุบสภาหรือไม่และที่คุยกับพรรคประชาชนเห็นพ้องต้องกันว่าผู้ที่มีหน้าที่รักษาการนายกไม่น่าจะมีอำนาจยุบสภาฉะนั้นต้องมีวิธีการในการดำเนินการไปสู่การยุบสภาพรรคประชาชนก็ไม่มีแคนดิเดตนายกเราก็เล่นตามกติกาพรรคประชาชนมีสมาชิกมากกว่าเราแต่เพราะไม่มีแคนดิเดตนายกและมีความเห็นพ้องต้องกันว่าต้องการไปสู่การเลือกตั้งโดยการยุบสภาเพราะประเทศมีความเสียหายมากกว่าโดยใช้การคืนอำนาจให้กับประชาชนจึงเป็นที่มาของ MOA จริงๆไม่ใช่นะพอยหลักของ MOA คือคุณต้องแก้รัฐธรรมนูญแล้วค่อยยุบสภา <laughs> คุณอนุทินก็ไม่พูดถึงประเด็นนี้นะย้ำด้วยว่ายืนยันนั่งยันนอนยันการยุบสภาจะเป็นไปตาม MOA ไม่เคยเปลี่ยนความคิดมีคนเยอะแยะมาบอกเดี๋ยวอาจจะมีเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์นี้ตนก็ฟังแต่รับรองว่าไม่ได้มีปฏิบัติการตามอย่างที่กล่าวอ้างกันอยู่อย่างแน่นอนหมายถึงว่าความพยายามที่จะยื้ออายุรัฐบาลออกไปนะครับหลังจากนั้นคุณอนุทินให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนักข่าวก็ยังคงจี้ถามเรื่องนี้แหละครับถ้ายื่นอภิปรายไม่วางใจจะยุบสภาเร็วกว่ากำหนดไหมนายกตอบเป็นภาษาอังกฤษนะ
ค่ะ
play by ear
ค่ะ
มันคือ play it by ear นะก็คือไม่มีแผนการตายตัวแน่นอนต้องปรับไปตามสถานการณ์
คาดเดาไม่ได้อืม
ผู้สื่อข่าวจึงถามย้ำหากมีการยื่นอภิปรายแบบล้างแค้นกันนายกจะยุบสภาใช่ไหมนายกตอบเหมือนเดิมบอกตอบไปแล้ว play it by ear ส่วนมั่นใจหรือไม่ว่าจะได้กลับไปเป็นนายกนายกบอกเพียงมั่นใจว่าจะได้เลือกตั้งแน่ๆปีหน้าคือมีเลือกตั้งแน่แต่จะกลับไปเป็นนายกไหมไม่ตอบมีความกังวลในการบริหารงานที่ผ่านมาหรือไม่จะถูกเอามาอภิปรายนายกบอกไม่มีเราทำงานเต็มที่ด้วยความตั้งใจซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสตรวจสอบได้ถามย้ำหากยื่นอภิปรายรัฐมนตรีคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวนายกเนี่ยจะยังคงยุบสภาเร็วกว่ากำหนดหรือไม่นายกบอกทุกคนใช้สิทธิ์ของตัวเองได้แต่ละฝ่ายล้วนมีสิทธิ์ทำอะไรตามขอบข่ายอำนาจและกฎหมายกำหนดพร้อมย้ำผู้สื่อข่าวอีกครั้งว่า play by ear ก็คือยังไม่มีอะไรแน่นอน